ืเในตอนนี้เขามาสันเขาเบอร์ที่สองอยู่หันเก่าขึ้นเก่าเนาะอยู่หันเดิมอยู่นี่เขอยู่บนวัดสายแขวงบอกแก้วอันนี้จะเป็นรา้านอาหารตัวเบอนี้น่าจะเป็นปากหม้อเนาะอาหารคือจะเอาโหลดวีดีโอจะได้ค่ะจะเอัาโหลดวีดีโอมาได้บ่ผมก็หน่อยอีกร้น จะเป็นปางบอกด่ว่าเขาหน่อยออกมานออกเออรูว่าจานน่ะมันมากอ้ พ่ออาจารย์มาผมหมดแล้วเนาะเมนี่สันได้ยี่บ่าอาหาเวียดนามเมนี่ <c oughs> ปูเอากระเจีลงมานาอยู่บ่ปูเอาลูกกระเจีมานาอยู่บ้าฮะไปยี่ห,ยหันบ่อยบ้ โอ้สด็กกพร้าพักอีกขึนนึงอยู่นหน